โอเค เรามาผิดใกล้แล้วใกล้หลงทางแล้วรวยเวอร์ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มเก็บกระเป๋ากัน ทริปนี้ที่มันเกิดขึ้นมาได้นั้น รุ่นน้องของแนนนะคะ โทรมา แล้วก็พูดกับแนนว่า ผมจะต้อง ไป ญี่ปุ่นแล้วนะ ผมจะไปทำงานญี่ปุ่นแล้ว แล้วก็เสียงแบบสั่น ด้วยความที่มันก็เหมือน เป็นน้องชายของเราคนนึง อะไรอย่างนี้ ใช่ไหมเราก็เลยบอกกับน้องไปเลยด้วยความใจป้ำว่า ไปเลย ทำงานสู้ทำให้เต็มที่ เดี๋ยวเจ้ไปหาเอง พอพูดคำนี้แหละ จนถึงวันนี้ ทริปนี้ก็เลยต้องเกิด
Three, two, one.
โอเค ปะ ตอนนี้กำลังไปเกียวโตเอานี้
ไปที่ผมให้ ไปนี่ ไปไปนี่
อันนี้เหรอ สมบุกสมบันมาก
ผมสมมติ ทำไมผมต้องดูกระเป๋าเลย
สมสมมติว่าแล้วเราจะไปขึ้นรถไฟทันไหมอะ
ไม่รู้ เออ
โอเค เรามาผิด โอเค ไม่มีอะไรมาก เราก็แค่ใกล้แล้วใกล้หลงทางแล้ว เราเพิ่งลงจากเครื่องบินมา แล้วเราก็กำลังหาทางขึ้นรถไฟไม่เจอ สนุกจังเลย เป็นการเที่ยวที่สนุกมาก ตอนนี้ขึ้นรถไฟไปเกียวโตก่อน เออเราถามจริงนะจากใจเลยอันเนี้ย
เอาไปเนี่ย
ใช้ตรรกะอะไรในการดูว่าแบบ ฉันควรจะไปหารถไฟทางไหนอย่างเงี้ย
เดา
เดา โอเค ฉันฉันเริ่มสบายใจละ
แต่มันเมื่อกี้อันนี้ไง ของไอ้จอห์นเซอร์วิส
มันไม่มีภาษาอังกฤษให้เลยเหรอ
เราไม่มีที่นั่ง
มาลุ้นกันว่าเราจะขึ้นรถไฟถูกไหม อาจจะได้ไปเมืองอื่นแทนหรือยังไง
นี่ไง
อ่ะดูตรงไหน
นี่ไง อันนี้ชินโอซากะตัวเคียว
อ๋อชิโอซากะ
โอซากะ
เกียวโต อ่า ดูตรงป้ายนะคะ for ชินโอซาก้าเกียวโต เออ ตอนนี้ก็กำลังนั่งรถ นั่งรถไฟใช่ไหมไปเกียวโตเว้ย
ทำไมหน้าผมส้มจังวะ
ก็แสงแดดไหม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่เกียวโต และข้างหน้าของเราคือ เดี๋ยวเราจะไปเกียวโตทาวเวอร์กัน มาถึง มาช้อปปิ้งก่อน คิดอะไรไม่ออกเราช้อปปิ้งก่อน
สีขาวสีแดง มีคะแนน
มันจะบอกว่า
ในกระเป๋าเธอเลย
อ๋อ เรามากินซูชิสายพาน เขามีอะไรเนี่ยน้ำร้อน น้ำอุ่นให้เราเราก็มีชาเขียว เอามาทุกอย่างอ่ะ เขามากันอย่างนี้เลยเหรอเขาลอยมา
เออนี่เพิ่งรู้
อ่ะ
ยอด
นี่เพิ่งรู้เรามาเรามาเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันโอเคนะ เปิดไม่เป็น อูนิ
ขิงดอง
ให้คืออูนิคำแรกในชีวิตของฉันนะคะ มันมีความแบบกลิ่นคล้ายๆหอยอะแต่มันไม่แรงอะจะว่ายังไงเนี่ย
อืม
ถามว่าอร่อยไหมคือดี ดีนะ ข้าวเขาจะแบบ ไม่นัวเท่าบ้านเราเท่าไหร่แต่ว่าอร่อยไปอีกแบบ อันนี้ก็จะไข่ไข่ปลาปลา ไม่รู้อะไรอะแต่ว่าขิงขิงเขาจะไม่ฉุนนะ มันจะไม่เผ็ดมากอะมันไม่รู้เหมือนกันมันไม่รู้จะอธิบายมันไม่เผ็ดมากเท่าไหร่เท่าบ้านเราอะ คนที่นี่อร่อย เหมือนสลัดรวมมีมีแตงกวามีความแตงกวา ให้มันจะนิ่มหนึบหนึบอ่ะ น้ำมันจะไม่เข้มเท่าที่ไทยอ่ะแต่มันจะมีความกลมกล่อม อารมณ์เหมือนน้ำซุปวัวใส่ซอสอะ
อืม
ไม่รู้จะชิมอะไรเนี่ยแต่ว่าเป็นออกมัสตาร์ดแล้วก็ราดด้วย ครีมนี้เนี่ยคาราเมลอ่ะ อันนี้คืออะไร ข้าวเหนียวที่มันมีผงมัทฉะ เคลือบแล้วก็ข้างในเป็น ไส้ชาเขียว
หอม ไม่หวาน ไม่เลี่ยน
ก็คือ ดึงรสชาติของชาเขียวออกมา
อืม
ได้แต่ไม่หวาน ตอนจบไปดูค่าเสียหาย ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้ว เรากำลังจะเดินทางไปปราสาทนินโจกัน ฉันจะไปปราสาทนินโจแล้ว ฉันไม่รอเธออีกต่อไป
ที่เกาะ
บรรยากาศคือดีมากเด้อ อธิบายประวัติปราสาทนินโจหน่อยดิ
เดี๋ยวแป๊บนึง search ก่อน
search ก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงปราสาทนิโจเป็นสถาปัตยกรรมญี่ปุ่นตั้งแต่ อ่านักเป็นนครเกียวโตเป็น เป็นเมืองหลวงอะนะ
อ่าเป็นเมืองหลวงเป็นปราสาทของเกียวโตที่สมัยยังเป็นเมืองหลวง
ใช่ป้อมปราการ
ป้อมปราการ
ที่เรียงตัวเป็น
ที่เรียงตัว
วงแหวนสองชั้น
วงแหวนสองชั้น
พระราชวังฮมมารุ
ให้เขาไปหาอ่านเองไหม
พื้นที่ทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตารางเมตร
โอเคเราเดินแค่สองเมตรตรงนี้แหละไป ฮัลโหล ตอนนี้ก็ เย็นแล้ว กลับเข้าโรงแรมแล้วแปลงร่างเอ้ยมันดูได้กว่าเช้าเยอะ เมื่อเช้าอาจจะยมไปหน่อยเราอาจจะเลียวไปนิดนึงแต่ว่าตอนนี้เราเออชีวิตเราดีขึ้นแล้วเราเป็นผู้ยงผู้หญิงน่ารักมองแบ๊วขึ้นมาแล้ว
เออข้ามไป ฝั่งตรงข้าม เราเพื่อไปขึ้นรถบัส
ฉันฉันชอบบรรยากาศที่นี่มากเลยอ่ะมันคิมิโนโตะมากเลยอ่ะ
ไม่เจ๊ เกี่ยวหรอก
โอ้สีเขียวเราวิ่ง
โคตรสูงเลย สูงมาก
มีคนกลัวความสูงแล้วหนึ่ง
เฮ้ยในมุมไม่สวยอ่ะ
ก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะ แต่ก็คือรู้สึกว่าเหมือนมันจะตกลงไปแต่เราเอ้ยไม่ไม่กลับไม่
เออ โอ้ยจะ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 ตาตาอย่าไปดูนะ
ไม่กล้าสูง
ตาอย่าดูนะเออดูในกล้องพอแต่ตาอย่าดูวิ่งโคตรเสียวเลย
ขาสั่นไปหมดเลยคือมันสูงมากอะ
เยี่ย
อ่ะดูในกล้องไปนะ สูงมากอะจากข้างล่างอะ
คือตาห้ามดูนะ
ขาสั่นไปหมดแล้ว ไม่ไม่เคยกลัวความสูงเลยนะ ไม่เคยรู้สึกแบบว่าใจมันสั่นขนาดนี้
อืม ขออนุญาตรีวิวความรู้สึกคนมาญี่ปุ่นครั้งแรกนะฮะ เป็นยังไงครับวันแรกวันแรก
สนุกมาก เราอะซ้อมวิ่งซ้อมออกกำลังกายมาค่อนข้างแบบหลายเดือน คุ้มค่ามาก เพราะตอนเนี้ย เราก็ยังเดินอยู่ <laughs> เราไม่ได้หลงทางแต่เราแค่อยากเดินหาโรงแรมตัวเองเฉยๆมันเป็น feel ขึ้นมากตอนนี้เราเห็นแบบบรรยากาศเกียวโตตอน ตอนประมาณกี่ทุ่มนะ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม แต่มันก็ดีแหละ มันมีแท็กซี่ขับผ่านเรา
แต่เราขึ้นไม่ได้มันแพง แพงมาก
เราก็เลย ใช้ skill ที่เราฝึกซ้อมกันมาอย่างดีนั่นก็คือเดินวิ่ง
อืม เดิน
ออก ก็คิดอยู่ว่า ระหว่างทำงานกลับมาเที่ยวนี้เหนื่อยทุกกัน
เออ
แล้วเราก็ไม่มีที่เล่าจะถึง ฉันชอบนะตอนนี้ฉันถามว่าเอ้ยเราเดินเอาไหมกิโลเดียว
อืม
ไม่ไม่
เดินขึ้นบันไดไปดีกว่า
ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้วเจ้ ขึ้นรถบัสอีกนะ
เดียว
เจ้รถบัสรอบสุดท้ายเราโคตรโชคดีเลยเรามาทัน
เออ ทัน
เรามาทันรถบัสรอบสุดท้ายหนึ่งกิโลเราไม่ต้องเดิน
อ้าวแล้วแล้วรีบมาแล้วรถมาปุ๊บ
ขึ้นไปอ๋อไม่ใช่
ขึ้นไป
โอเค สรุปก็คือเราไปทันรถบัสขอดีคือเราไปทันรถบัสนะทุกคน
โอเค
เราไปทันรถบัส
ฉัน เกิน
แต่ <laughs> เราติดใจ เราก็เลยต้องเดินลัดเลาะซอยเราชอบนะบรรยากาศมันดีมาก น่าจะตาตึงอยู่ในหัวใจ
นี่คือบรรยากาศ ที่เกียวโตนะฮะบรรยากาศดีมาก
ก็คือจริงๆแล้วเราเราอยากจะปิดทริปเนี้ย วันแรกอะ
อืม
ที่เกียวโตทาวเวอร์
มันปิดไม่ได้